สวัสดีครับผมแจ็ค ประทายนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้นำนะครับผมวัตถุมงคลของหลวงพ่อไฉนนะครับมาให้ทุกท่านได้รู้จักอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็น rare item อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมนั่นก็คือ ตะกรุดนฤาตวาดป่านะครับผมจำนวนการสร้างแค่สามร้อยดอกนะครับเดี๋ยวจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ รูปทรงยังไงพุทธคุณออกทางด้านไหนเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับผม สำหรับใครเข้ามาดูครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับไปดูเลยครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับนี่คือตะกรุดนฤาตวาดป่านะครับหรือตะกรุดตวาดไพรนะครับของดีปีลึกนะครับสร้างแค่สามร้อยดอกนะครับผม เมื่อปีห้าเจ็ดนะครับ ดอกนี้นะครับรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อทำการหุงรักถักเชือกตามฉบับโบราณนะครับผมเป็นยันวิชาของหลวงปู่ อ่าเป็นยันวิชาของ องค์ปู่เจ้าสมิงพรายท่านนะครับซึ่งเป็นครูใหญ่ในสายของเรานะครับ เป็นตะกรุดเสือนะครับปลุกเสกด้วยครูบาอาจารย์นะครับที่เกิดปีขานทั้งสามท่านนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นนะครับหลวงพ่อไฉนนะครับหลวงพ่อสุพจน์นะครับ และพ่อครูฤาษีอำนาจทองเจริญนะครับผมล้วนเป็นบรมครูแห่งยุคนี้นะครับผมปลุกเสก ในเดือนร้อนนะครับเด่นทางด้าน มหาอำนาจนะครับโชคลาภนะครับคงกระพันชาตรีเหนียวนะครับผมจำนวนการสร้างน้อยนะครับผมจากที่ได้เอ่ยไปคือสามร้อยดอกนะครับ หมดจากวัดตั้งแต่วันจองนะครับผมอันนี้เป็นของดีปีลึกนะครับผมหายากมากๆนะครับควรค่าแก่การ เก็บนะครับผมพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับปลุกเสกทั้งหมดอ่าปลุกเสกนะครับวาระสุดท้ายนะครับ เจ็ดวันนะครับเจ็ดคืนนะครับแล้วก็ ต่อหนึ่งวันอ่าต่อหนึ่งวันนะครับหลวงพ่อท่านจะ สวดวันละเจ็ดคาบนะครับคาบละร้อยแปดจบนะครับผม ซึ่งตะกรุดนะครับรุ่นนี้นะครับนฤาตวัดป่านะครับปีห้าเจ็ดนี้นะครับ เหมาะสำหรับนะครับนักเดินทางค้างแรมนะครับในป่านะครับมีไว้ติดตัวนะครับ ตะกรุดจะออกเด่นไปทางด้าน ข่มอาถรรพ์ครับพูดผีปีศาจครับตะกรุดนี้จะคุ้มครอง ปกป้องเรานะครับสมดังชื่อนะครับที่จะคอยตวาดสิ่งไม่ดีทั้งป่าไม่ให้เข้ามาใกล้เรานะครับผม นี่นะครับคือ พุทธคุณนะครับ ถักโบราณนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ผม อันนี้ผมใส่เป็นปอกอันนี้เป็นปอกเงินนะครับปอกเงินแท้นะครับ นี่นะครับ จะให้ดูครับ นี่ครับเก่านะครับดูดูสีหมึกที่จานนะครับสีหมึกที่จานจะไม่เป็นสีนี่นะครับจะออกสี อ่าซีดๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับไฉนครับชอชิงครับตัวรือนะครับ นี่ครับปิดทองครับนี่ครับลงรักปิดทองไว้นะครับนี่ ถักเชือกปิดทองไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่เป็น ปลอกเงินแท้นะครับ นี่ นี่ครับ ซึ่ง เป็นตะกรุดรุ่นที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับ หามาเพื่อที่จะได้ครอบครองนะครับเพราะว่าหายากมากนะครับรุ่นนี้นะครับ สร้างแค่สามร้อยดอกแล้วหลวงพ่อหลวงพ่อท่านนะครับ จานมือเองทุกดอกนะครับ หุงหุงรักเองทุกหม้อนะครับแล้วก็ นี่ครับถักเชือกปิดทองนะครับเองนะครับผมซึ่งเป็นรุ่นที่ดีมากเลยนะครับ ของหายากครับเอามาให้ชมกันนะครับ นี่ผมก็เพิ่งได้มานะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ตะกรุดนฤาตวาดป่านะครับซึ่งเป็นของดีหายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องพุทธคุณครับ สุดยอดของสุดยอดเลยครับผมสำหรับใครเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะได้มีทำ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับ